งานในปัจจุบันเนี่ยนะคะค่อนข้างจะซับซ้อนนะคะ งานมันเยอะมากนะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้คนอื่นได้เนื่องจากมันเสียเวลาในการต้องไปออเดอร์ แล้วก็ต้องไปอธิบายแล้วบางทีเขาก็ตามข้าเจ้าไม่ทันนะคะข้าเจ้าก็เลยใช้มือถือเป็นเลขา ก็ใช้หลายเครื่องนะคะ มีทั้งหมด 6 เครื่องนะคะ iPad นี่ต้อง 2 เครื่องก็จะช่วยให้ทำงานได้สบายขึ้น เพราะอีกเครื่องหนึ่งเอาไว้ดูอีกเครื่องหนึ่งอาจจะเอาต้องทำอีกเรื่องหนึ่งมันจะเป็น multitasking ที่ต้องทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันเนี่ยระหว่างที่พูดอยู่เนี่ยข้าเจ้าก็สามารถที่จะปริ้นเอกสารอีกฟากหนึ่งได้ด้วยนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยประหยัดเวลา เพราะว่าทุกคนเนี่ยมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากันนะคะ แต่คุณจะต้องหาวิธีค่ะที่จะทำให้คุณอะ save สมอง save เวลา มีเวลาใช้ชีวิต มีเวลาทำอย่างอื่นนะคะ ซึ่งออนไลน์เนี่ยยุคโควิดเนี่ยนวัตกรรมต่างๆเนี่ยตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ข้าเจ้ามากๆเลยนะคะ จนข้าเจ้าสามารถขายคอนโดได้ข้าเจ้าสามารถที่จะมีแค่เสื้อผ้า 2-3 ชุด มี iPad มี iPhone มีมือถือ แค่นี้ค่ะ ไม่มีค่าเดินทางอะไรมากมายนะคะ ก็จะสามารถที่จะใช้ชีวิตได้ทั่วโลกเลยนะคะข้าเจ้าไปอยู่เชียงรายไปอยู่นู่นไปอยู่นี่ไม่มีปัญหาในการทำงานเลยข้าเจ้าสามารถประชุมออนไลน์ท่ามกลางแสงจันทร์แสงดาวที่เชียงรายได้เนี่ยข้าเจ้าคุยอยู่เนี่ยข้าเจ้าก็สามารถที่จะส่งเอกสารต่างๆนะคะ ข้อเสนอต่างๆ ข้อมูลต่างๆ ให้ตัวแทนให้ลูกค้าได้นะคะ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันเกิดจากการจัดระเบียบระบบเอกสารนะคะ วิธีการจัดระบบระเบียบเอกสารข้าเจ้าก็ยินดีสอนข้าเจ้าคิดค่าใช้จ่าย 500 บาทนะคะ มันเป็นโน้ตฮาวนะคะ ที่ข้าเจ้าค้นคว้าคิดขึ้นมาได้เอง เนื่องจากว่าข้าเจ้าใช้ออนไลน์ไลฟ์สไตล์มานาน ตั้งแต่โลกยังไม่มีโควิดนะคะข้าเจ้าขายรถตั้งแต่ไม่มีโควิดแล้วนะคะ เมื่อก่อนมันก็จะทุลักทุเลหน่อยนะคะ เพราะว่าข้าเจ้าจะต้องแบบ โอ้ยหาหนทางเองอะเมื่อก่อนแฟกซ์ก็ไม่มีเคอรี่ก็ไม่มีทำยังไงตัวเองอยู่เมืองนอกทำยังไงจะให้เอกสารมัน on time ไปถึง AA ไปถึงลูกค้า ซึ่งมันจะต้องใช้ skill ส่วนตัวนะคะที่คิดค้นขึ้นมานะคะ ก็จนทุกวันเนี้ยตู้จดหมายก็ไม่จำเป็นต้องมีจดหมายนะคะ ทุกอย่างข้าเจ้าพยายามเป็นออนไลน์ 100%เพื่อให้ตัวเองใช้ชีวิตได้อย่างอิสระเสรีตามที่ต้องการ